เป็นเครื่องกี่แรงเนี่ย
ร้อยเก้าสิบห้า
ร้อยเก้าห้า
เครื่องฟิตใหม่นะ
เครื่องร้อยเก้าห้าใช่ไหม
แต่ไอแบบ
เกียร์ เกียร์สิบ speed เหรอ เกียร์สิบ speed
ไอไม่ออกนะเครื่องดีมากนะ
ไม่มีไอเนาะ
ฮะ
เครื่องไม่ไอ
ฟิตมาใหม่
เครื่องฟิตใหม่
ห้าหมื่น
เครื่องทำเครื่องใหม่ใช่ไหม
ลูกแหวนใหม่หมด
อ๋อเปลี่ยนลูกแหวนใหม่เลย จอดจนจะใกล้เป็นมเจ็ดเก้าใช่ไหมแจ้งมเจ็ดเก้าไว้ เสียงเครื่องนิ่มนะ
นิ่มมาก
เป็นไอหลง ไอหลงห้าสองเจ็ดเหรอ ไอหลงห้าสองเจ็ดใช่ไหมแล้วก็วางเครื่องเป็นไฟเตอร์เนาะ
ห้าสองเจ็ดสิบเกียร์
สิบเกียร์ speed
ถูกต้องอันนี้เปลี่ยนหัวใหม่
เป็นหัวใหม่เป็นไอหลงไฟเตอร์เนาะ ไอหลงไฟเตอร์
เครื่องเงียบมากเลยอ่ะ
เสียงเครื่องนิ่มเดี๋ยวฟังดูก่อน นะ
ยางใหม่ยางหน้าใหม่
ฮะ คันหน้าใหม่ อ๋อยาง ยางใหม่สี่เส้นเนาะ ยางนี้ยางหน้าใหม่เลยนะครับสี่เส้นนะครับ ยางใหม่เป็นพวงมาลัย power ยางหลังก็ใหม่
จะเปลี่ยนตายมาได้แกะนะ
ยางคู่นี้ใหม่นะครับ อันนี้เป็น สิบล้อสองเพลาปะ
สองเท่า
สองเพลาเนาะ
สิบเกียร์
สิบเกียร์สิบ speed
ขึ้นสองร้อยได้นะ
ฮะ
ขึ้นสองร้อยได้
ได้เหรอ
เนี่ยร้อยไอบีมแล้วทำใหม่แล้ว
อ๋อ มันต้อง
ดูเลยสิ ยางร้อยบีมไอบีมร้อยสอดหมด สองร้อยได้
ได้ไหม
ได้ เอาร้อยสี่สิบไปพอ
เอาร้อยสี่สิบเนาะสองร้อยอาจจะได้อยู่แต่ว่า ไม่ไม่อยากเสี่ยงเท่าไหร่แต่ว่า ไฟท้ายไฟข้างก็ใส่ให้แล้วนะครับ ไฟข้างใส่ให้ไฟท้ายทำให้
นี่ขึ้นใหม่ละอันเดิมมันไม่
นี่ก็ขึ้นใหม่เลย
ไม่ค่อยสวยแล้ว
นี่ขึ้นใหม่เลย จัดไป นี่ ยางเต็มสิบเส้นนะยางดีเป็นสองเพลานะครับ เนี่ยบางโคนหลังก็บางโคนหลังก็มี แจม ขึ้นน่าจะง่าย ร้อยสามร้อยสี่ สองแสนเก้าหมื่นบาทเนาะ ราคานี้
ยางเปลี่ยนให้ใหม่หลายเส้น
สองแสนเก้าหมื่นบาทเปลี่ยนให้สี่เส้น
เอาสีใหญ่เลย
คัสซีใหญ่
สีเบลอเลย
เนี่ย โอ้ย
ไม่ใหญ่
สภาพนี้ก็ดีกว่าหัวยาวอยู่ เนาะ
เรื่องก็ดีนะ
ดีกว่าหัวยาวอยู่
อันนี้ขายขาดทุนเพราะว่าลูกค้ามาเจอ
อ่า
เออมาบอกเครื่องดีมากคนลงจะเลิกเครื่องไม่ติด
ใช่ไหม นี่ลูกค้ามา turn เนาะ
มาเจอ
ใช่
รถใช้อยู่ลูกค้าบอกมาเครื่องหลวม
รถใช้อยู่เนี่ยเครื่องรวมก็ทำเครื่องไปห้าหมื่นเปลี่ยนยางอีกสี่เส้นนี่ยางใหม่ๆเลยนะนี่
ห้าพันห้าพัน
ฮะเส้นละเท่าไหร่
ห้าพัน
ห้าพันสี่เส้นก็สองหมื่น
เปลี่ยนให้ จากราคาเดิมจะเปลี่ยนเก็บงานให้ใหม่หมด
ใช่ไหม ก็เก็บหลายอย่างนะเอาจัดไปโซโล่ดิ โซโล่
เอาคนลงไป
จัดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมปีนขึ้นไปแล้วจานมุมวุบ
อ่า
ระวังนิ้วเอ้าแย่มาก อ่า ดูเลยยก ยกนี่ยัง
คนไหน
นะยกนั้นนะยกนะ
อันเนี้ย
อ่ะยกขึ้นยกขึ้น
อันเนี้ย
ใหญ่ใหญ่ยกขึ้น
เสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะครับเนี่ย สองแสนเก้าหมื่นบาทนะครับเอกสารมเจ็ดเก้า เครื่องก็ฟิตให้ใหม่นะหมดประมาณห้าหมื่นนะครับ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่ยางหลังก็เปลี่ยนใหม่ สองเส้นยางหลัง โอ้ เป็นสองเพลานะ นี่สองเพลา โย่ เบรกทิฟฟี่ เกียร์สิบ speed นะครับทีแรกเป็นในหลงห้าสองเกียร์นะครับแต่ว่า เปลี่ยน เออ เบรกเออ โย่ ใครหาเทรลเลอร์เบาๆไว้ใช้งานนะนะครับ พร้อม ใครหาเทรลเลอร์ราคาเบาๆไว้ใช้งานนะครับสองแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ นี่ เอาไว้ขนร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่นะครับหรือสองร้อยก็ได้อยู่นะครับ เบรกอยู่ดีนะครับ ไฟเลี้ยวติดหมด ไฟท้ายติด นะครับ แล้วได้สองเพลาด้วยนะนะครับไม่ใช่เพลาเดียวนะครับนี่ ท้ายเนี่ยทำให้ใหม่นะครับท้ายเนี่ยทำให้ใหม่ไฟท้ายใส่ใหม่นะครับเปิดไฟเลี้ยวหน่อยผามากพี่ เปิดเปิดไฟเลี้ยวหน่อย เนี่ยเครื่องดีเกเดีย เครื่องดีเกดี โอ้ โย ไฟเลี้ยวติดหมดนะ อ่า เบรกอยู่ดีเบรกติดเบรกติด เบรกติด เบรกติดเบรกติดเออ ไฟผ่าหมากเบรกติดไฟท้ายติดหมด เออ ไฟช่างหมาน นี่ไฟเลี้ยวก็ติดหมด
ติดตาม
อ่าแล้วได้สองเผาเนาะเอาไปขนร้อยยี่ร้อยสามนี่สบาย ดีกว่าแล้วจ้างเขาแค่สองแสนเก้าหมื่นบาทเอง
สวยนะ
เนาะ
แรงเดียวได้
ได้อยู่แล้วได้สองเผาด้วย ยางหน้าก็เต็ม
ข่าวขึ้นเนินขึ้นเนินได้
อืม เนี่ยเอาอะไรอีก เทเลอร์แค่ขนย้ายไม่ไกลเนาะเข้าป่าเข้าดอย
ตัวตัวใหม่นะ
หัวไฟเตอร์ เนี่ย ไฟหน้าดูอะ
ไปเตอร์
มีเอกสารนะไม่ใช่ว่าไม่มีเนาะพี่เนาะเอกสาร ทะเบียนครบนะครับมเจ็ดเก้า
กดเล็บได้เลย
ทะเบียนพร้อมโอนเอาไปโอนได้ทุกจังหวัด แจ้งมเจ็ดเก้าไว้นะครับ นี่ เบรกอยู่ดีนะครับ เบรกทิฟฟี่แบตเตอรี่ให้ใหม่สองลูกนะครับคัสซีก็ประมาณนี้นะครับนี่ คัสซีก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ แบตเตอรี่ใหม่สองลูกเบรกทิฟฟี่ ยางเต็มยางหน้าใหม่ยางหน้าใหม่ เกียร์สิบ speed นะครับ เนี่ย เบาะนี้ก็เพิ่งไปหุ้มให้ใหม่นะครับ เบาะนี้เพิ่งหุ้มให้ใหม่นะครับหนู
เกียร์มันจะเข้าง่ายต้องลมเต็มมีลมก่อน
ฮะ
ลมมันยังไม่เต็ม
อ๋อลมยังไม่เต็มใช่ไหม
นี่รถคันนี้ต้องใช้ลมต้องมีลมนิดนิด
ใช่
อ่าลมปอนยังไม่สูงนะ
อ่าปอนจะไม่สูง และได้พวงมาลัย power ด้วยนะ
ใช่ไหม
พวงมาลัย power ด้วย
สวยดี
เนี่ย เป็นเป็นเกียร์ดีดเนาะ เป็นเกียร์ดีดเนี่ยนี่ เนี่ย เป็นเกียร์ดีดนะครับ อืม นี่ เกียร์ เป็นเกียร์ดีด สิบ speed ภายในก็ประมาณนี้นะครับนี่ นะครับตามอายุการใช้งานของมัน นะครับ สองแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ ราคานี้ฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับ นี่ที่ปัดน้ำฝนก็ใช้ได้ นะครับที่ปัดน้ำฝนก็ใช้ได้นะครับเนี่ย พับพับพับ นะครับ ไฟสูงไฟต่ำใช้ได้หมดนะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ โทรสอบถามได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก สอง สาม สาม แปด แปด หก แปดนะครับ ย้ำนะครับศูนย์ หก สอง สาม สาม แปด แปด หก แปดนะครับ นะครับ รถอยู่ราชบุรีอำเภอบางแพนะครับ นะครับ นี่ เสียงเครื่องนิ่มๆนะครับ ล็อกได้ แต่กระจกเดี๋ยวดูให้นะครับ นี่ เสียงเครื่องนิ่มๆ สนใจดูรถได้ที่ราชบุรีนะครับอำเภอบางแพ เบอร์โทรก็ศูนย์ หก สอง สาม สาม แปด แปด หก แปดนะครับสำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ ใครสนใจก็รีบเลยนะนะครับไม่มีรถเทรลเลอร์ก็ ไว้ใช้งานราคาเบาๆ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ